เลขแต่ละตัวนะครับ ความหมายแต่ละอย่างแต่ละตัวอักษรบ่งบอกถึงอะไรกันบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวเลขนะครับ อันนี้ก็จะสังเกตได้ง่ายอยู่แล้วเพราะว่าตัวอักษรของเขาจะใหญ่เป็นพิเศษเลยนะครับ235 คืออะไร 235 ก็คือหน้ากว้างของแก้มยางตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนี้เลยเป็นมิลลิเมตร ส่วนเลข 40 ตรงนี้นะครับก็คือความหนาของแก้มยางนั่นเองนะครับผมตัวเลขยิ่งเยอะนะครับแก้มยางก็ยิ่งหนาขึ้นเลข 18 ตรงนี้ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวแม็กนั่นเองนะครับก็คือขอบ 18 ถ้าตัวเลขตรงนี้เป็น 15 ก็คือขอบ 15 ตัวเลขและตัวหนังสือตรงนี้นะครับ 95 นี่ก็คือค่า load index หรือค่าการรับน้ำหนัก 95 นี้ก็เท่ากับ 690 กิโลกรัมนะครับที่น้ำหนักตัวยางจะรับได้นะครับหรือรองรับเป็นการรับน้ำหนักต่อเส้นนะครับผมส่วน Y ก็คือ Speed Rating หรือความเร็วที่ยางเส้นนี้สามารถรองรับไหวตัว Y ก็สามารถรองรับได้ถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวผมจะทิ้งกราฟไว้ให้ดู ถัดมาดูตัวเลขตรงนี้นะครับผมจะอยู่แถว dot ตัวเลขทั้งหมด 4 ตัว เราแบ่งเป็นคู่นะครับ คู่หน้าแล้วก็คู่หลัง คู่แรกก็บอกสัปดาห์ที่ผลิต ส่วนคู่หลังก็คือปีคศที่ผลิตนั่นเอง อย่างเช่นอันนี้นะครับ สัปดาห์ที่ 17 ผลิตในปี 2020 ในสัปดาห์จะมีทั้งหมด 52 สัปดาห์นะครับ 1 ปีนะฮะ ลึกขึ้นมาอีกนิดนึงตัวนี้ฮะ tread wear นะครับ tread wear ก็คือความทนทานของตัวยาง ยิ่ง tread wear เยอะๆนะครับผมยางก็ยิ่งใช้ได้นาน พวก tread wear นะครับแล้วแต่จุดประสงค์ในการใช้งานด้วยนะครับ อย่างเช่นรถแข่งรถสนาม tread wear น้อยๆนะครับหนึบๆเกาะถนนนะครับผมแต่แลกมาด้วยดอกยางที่หมดไวขึ้น แล้วก็ traction ตรงนี้นะครับผมจะมี AA A แล้วก็ B C นะครับ traction ก็คือการยึดเกาะถนนตัวนี้เป็น AA นะครับก็คือดีที่สุดเลย temperature นะครับผมก็คืออุณหภูมิที่ยางตัวนี้จะสามารถรองรับได้นะครับ ก็มี A B C นะครับ ตัว A แบบนี้คือรองรับความร้อนได้สูงที่สุดเลย สูงกว่า 115 องศาเซลเซียส ในส่วนของ B นะครับก็คือจะรองรับได้ที่ 100 ถึง 115 องศาเซลเซียส ส่วนของตัว C จะรองรับได้ต่ำกว่า 100 องศาเซลเซียส เดี๋ยวมาดูในส่วนของยางรถบรรทุกกันบ้างดีกว่านะครับ อันนี้เป็น Revo นะครับ4x4 นะครับ 4 wheel นะครับ เหมือนเดิมครับตัวเลขความหนาของแก้มยางเห็นไหมครับ ตัวนี้ 65 นะครับ แก้มยางก็จะหนาขึ้นมาทันที ขอบ 17 นั่นเอง load index จะอยู่ที่ 112 ก็เท่ากับว่าล้อนี้นะครับสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 1,120 กิโลกรัมนะครับ ก็ประมาณ 1 ตัน แล้วก็ตัว H ก็ได้อยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รถพวกนี้นะไม่ได้เน้นขับไวอยู่แล้วนะครับ แต่เน้นบรรทุกเป็นหลักนั่นเองนะฮะ ตัว tread wear ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ จากเมื่อกี้ 300 กว่านะครับ อันนี้อยู่ที่ 460 แล้วนะครับผม หน้ายางก็จะทนทานมากกว่าใช้งานได้นานมากกว่านะครับ การยึดเกาะอยู่ที่ B นะฮะ อันเมื่อกี้ AA drop ลงมานิดนึงนะครับผม Temperature นะครับ ตัวนี้ก็เป็น A เลย ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น A หมดแล้วนะครับ บ้านเรานะครับ ประเทศไทยอุณหภูมิค่อนข้างสูง ใครที่กำลังจะซื้อยางแล้วยังไม่รู้ว่าจะเลือกยังไง จะดูยังไงนะครับ ก็ศึกษาตามคลิปนี้ได้เลย ใกล้สงกรานต์แล้วใกล้เดินทางไกลกันแล้ว อย่าลืมตรวจเช็คสภาพยางกันด้วยนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นิดนึงนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพามาแนะนำสาระดีๆแบบนี้เพิ่มเติมให้อีกนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ